สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูที่ดินสวนลำไยติดแม่น้ำปิงนะครับ เป็นที่ดินสวนลำไยนะครับ ขนาดเนื้อที่ หนึ่งไร่ 2 งาน แปดสิบสาม ตารางวา ที่ดินแปลงนี้ก็จะติดคลองติดแม่น้ำปิงนะครับ ปัจจุบันก็จะปลูกลำไยอยู่นะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตที่ดี ที่ดินแปลงนี้นะครับ ไปเซเว่นประมาณ สี่ กิโลเมตร ไปโรงเรียนประมาณ สี่จุดแปด กิโลเมตร ไปปั๊มน้ำมันประมาณ หก กิโลเมตร ไปตลาดสดประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตร ไปโรงพยาบาล แปด กิโลเมตร ไปที่ว่าการอำเภอประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนการเกษตรนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับทำการเกษตรนะครับ หรือว่าใครที่จะทำฟาร์มก็ดีนะครับ เพราะโซนนี้ก็จะไกลจากหมู่บ้านชุมชน ใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ จะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาที่เราขายนี่ราคาไม่แพงนะครับ ราคาหลักแสนต้นๆ ได้เนื้อที่ถึง หนึ่งไร่ สองงาน เอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกนะครับ ในอนาคตก็สามารถขอออกโฉนดได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่โดยรอบก็จะออกโฉนดกันเกือบหมด แถมได้ที่งอกริมตลิ่งออกมาอีกนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตามข้อมูลที่ลงไว้ให้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ